ควย
What มาถึงคุย <laughs> โอเคครับ ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เอ่อช่องGawGaBaนะครับ วันนี้นะครับก็มา Solo ใน ไอ ดี Smurf แบบ อี พี แรกของซีซั่นนี้นะครับ ก็มาถึงก็ <laughs> แม่ง
ควย
เฉย โอเคฮะ ด่านที่เล่นเป็น Coastline นะครับ ก็เดี๋ยวเกมวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ เชิญไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับผม โอเคครับ แล้วตัวที่แบนก็มี Jackal Clash แล้วก็ Valkyrie นะครับ ด่านนี้แบน Valkyrie ก็ดีฮะ คือซีซั่นนี้มันเถื่อนมากเลยนะครับทุกคน คือตัวหลักผมมาตกไปอยู่ rank Gold มาพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้แต้มคืนมา สองร้อย แต้ม และเกมนี้ก็เถื่อนมาเหมือนกันครับ คำแรกที่แบบทักทายกันแหม คือไหนๆเพื่อนเรามันจะเกรียนกันขนาดนี้ ผมจะลองปั่นดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ลองดิ ผมไม่อยากพูดเลยว่า <laughs> พูดอะไรไปเดี๋ยวมันจะด่าสวนไปนะ ไม่มีการโต้ตอบใดๆครับ ไม่เป็นไรนะครับ อืม ทีมเขาเซตห้องเป็นอยู่เนี่ย มันเป็นเล่นนะ คือเอาโล่ไปตั้งไว้ตรงฮอลเวย์นะครับ ซีซั่นนี้ recoil แปลกๆนะทุกคน แบบแปลกมากๆ ยิงไม่โดนเยเกอร์วะ เฮ้ยเพื่อนไหลหมดแล้วเฮ้ย โอเค ผมไหลตามมา โอ้ชิต ไปครับ วืบ เดี๋ยวตัวลงแล้วผมว่าขึ้นบันไดโฮงการนั่นแหละ ไม่วะ โอเค ผมติดใจอามารุมากเลยว่ะทุกคน แต่รู้สึกว่า recoil มันทำให้แบบคุมเมาส์ยากมากเลยนะ แบบมันสั่นๆอ่ะ มันไม่เหมือนกับ patch ก่อนหน้านี้นะครับ ที่แบบว่ามันจะคุมได้ดีกว่านี้หน่อยนึง patch นี้คือสั่นจัด ห้องเดิมอะ ถ้าไม่จังหวะจวนตัวจริงๆผมจะไม่คอ ผมไม่ชอบผู้เล่น toxic เท่าไหร่ แบบไม่อยากคุยด้วย คือถ้ารู้จักกันแล้วแบบอันนี้ยังพอรับได้นะ แต่แบบ ไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> มีโอเค เล่นเซตเดิมๆเลยเนี่ย เหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ ตัวใช่ไหม ตาที่แล้วก็แบบนี้นะ รู้แล้วเนาะ ผมจะแบง ไม่เจอคน โอ้ ไนซ์ อืมก็ได้แล้วครับ เกมนี้มันเดือดจริงเว้ย ผมไหลได้แล้วนะ อ้าว my god ผมได้ยินเสียงแล้วเมื่อกี้ ผมเห็นกัมมิล่านะ แต่ผมยิงไม่ทันครับ เผลอเดินไปก่อน โอ้ ไนซ์ โอ้ โดนล่วง โอ้ เฮ้ย ติดติดติด ลีเชียน เหลือเวลาหนึ่งนาทีครับ มาใจสู้ให้เพื่อน ส่งใจเชียร์ ผมคิดว่าลีเชียนน่าอยู่อควาเรียมป่ะ โอเค อยู่สนุก ฮอลเวย์แล้ว เสียงขวาเลยครับ อ๋อ นี่น่ Try เมื่อกี้ผมน่าจะรอมึนหายแป๊บหนึ่งว่ะ ปกติโซเฟียกับอีล่าเนี่ยจะติดมึนแป๊บเดียวนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เป็นทุกตัวนะครับ ผมเล่นแอชบ้างดีกว่า รอบนี้น่าย้ายไปคิทเช่นครับ อย่า เขาหยิบอลูนี่อีกอะ เท่าที่ผมเห็นแวบๆนะ เยเกอร์ลูนี่ แค่เอาโดนทวิตไปช็อตเพื่อน ไอ้ไปช็อตลูนี่มันก็เลือดแตกเลย วิเชียนแล้ว วิจิล ลาสวิจิล โอเค เชี่ย ผมลืมใส่สโคป วันนั้นผมไปเล่นในไลฟ์สดนะครับ ที่แบบว่า no scope อะ แล้วใส่เก็บเสียงอะ โฟกัสครับ เขารันเอาตรงนี้ ปุ๊บ รันเอาไหนวะนะ เพื่อนเรารอแผนแล้วนะ โห มีโล่มันตั้งตรงนี้ด้วย ทำไมทีมเขาเป็นงานจังวะ เฮ้ย แต่ผมโดดเข้าได้นะ I'm inside. เชื่อ อย่าสด อย่าสด ขอร้อง เพื่อนเรา
สไลด์สไลด์
ผมจะซ่อนไว้หั่นโอเค คือผม <laughs> ผมไม่มีสโคป โอ้ my god เชื่อมันมองยากมากอะทุกคน จริง ด่านนี้ rotate เยอะอยู่นะ พยายามหยิบตัวเชื่อมมา ถ้าไม่อยากเปลือง Impact กับ ซี โฟร์ นะ มันต้องเชื่อมสองจุดใหญ่ๆนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เชื่อแต่โดด โดดไม่ข้าม โอเค เฮ้ยผมได้ยินเสียง โอ้โห รถวิทช็อตเอเดสเพื่อนไปหมดแล้วอะ Holy shit รถวิทไปไหนอะโอ้โอมีเสียงคนห้อยวะเยอะเกินหน้าได้ ไม่มี กลับกัน เฮ้ย อยู่ วี พี เลยว่ะ เชื่อเพื่อนเชื่อมอย่างเพื่อนวะ อ่าสเลดเดโอ้เกือบแห้งไปเนี่ยเชื่อผมวิ่งไปไม่ได้นะเนี่ย คานไปแล้วกัน <laughs> โอ้ my god เหมือนฮอลเวย์มาเลยอะ ไม่ฮอลเวย์ก็ล่างบูโอเคเสียงเพื่อน
โลกาบ้าปะครับ
อ๋อผมมิกซี่แคมครับ ฮอลเวย์แน่เลย เราต้องนิ่งไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวตาย น่าจะมีตัว
เวพีครับ
ผมจะไปซีโฟนเดอร์โอเค ตายละ ตัวไม่รู้ มันอยู่นี่เลย อยู่ไหนอะ โอ้โห ออกไปฮอลเวย์ เกือบชะตาขาดผมอะ เล่นเป็นหนังอินเดียกับผมอีกแล้ว เหมือนเขาจะรู้ว่าว่าเป็นผมอะ เชี่ยรู้ได้ไงวะ เราต้องแอคเสียงแบบฝรั่งหน่อยไหมแอคเสียงแบบฝรั่งก็ไม่ได้อีก เพราะเมื่อกี้พูดไทยไปแล้ว มา match point ครับ เอาให้จบครับ ต้อง reinforce นะ ตรงนี้ผมจะแนะนำนะครับ ให้แบบเอา shotgun ยิงอ่ะ มันจะเล็งจากข้างบนได้นะ ถ้าสมมติมันเป็นรูใช่ไหม เออเนี่ย เราสามารถอยู่ตรงจุด ping อ่ะ แล้วเล็งมาได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปให้ดู ใครที่โดดเข้าหน้าต่าง kitchen อ่ะ เขาจะแบบ ต้องโฟกัสใน site ใช่ไหม แต่พอมีรูตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เห็นไหม ยิงได้ฟรีนะครับ หรือเราจะมานอนยิงตรงนี้ก็ได้ โอ้ ทีมเขายิงกันเอง what the hell น่าจะยิงกล้องอะ เฮ้ย ด็อก เฮ้ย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  มีกระสุนสวนมาจริงวะ ล็อบบี้ไม่เปิดเลย เชี่ยมองไม่เห็น มีตัวอยู่ไหน โอ้โห มีจิ๊บวิ่งข้างนอกอย่างเงี้ยเหรอ ไอ้เชี่ย ผมยิงไม่โดน โอ้ my god เออ โอเค ผมโปเตโต้แล้วเมื่อกี้ ผมเห็นแบบแง่งแล้วอะ แต่แบบเขาปิดมุมพอดีครับ โอเค ถือว่าจบด้วยดีอยู่นะครับสำหรับ ตาแรกของซีซั่น ถึงแม้จะยิงบืดไปหน่อยเมื่อกี้ อด เอ็ม วี พี เลยอะ ถ้าเมื่อกี้ผมยิงได้ผม เอ็ม วี พี นะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ชนะได้เป็นพอครับ โอเคครับทุกคนเราก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ part แรกนะครับ ยังไงฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ อี พี ต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกันครับ
Yeah, stop wasting my time. Trying to get mine, get out the way. Move, trying to get paid. Bands on the way, just bought a safe. Ooh, crib with a gate. I need me a lake, but that's on the way. Ooh, yeah, that's on the way. Yeah, that's on the, that's on the way.